นี่เลยค่ะ เครปเย็นสตรอเบอรี่นูเทลล่ามาแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลย โอ้ยวันนี้พี่แพรวน้องพราวออกมาเที่ยวข้างนอกใช่ไหมคะ มาเที่ยวที่ไหนคะ มาเที่ยวที่ไหนลูก
เดอะมอลล์บางกะปิ
เดอะมอลล์บางกะปินะคะ วันนี้จะมาพาพี่แพรวน้องพราวมากินเครปเย็นค่ะ นี่เลย นี่ร้านอะไรคะ
ร้านอยู่นี่ ดูเมนูสิ
ไปดูเมนูกันดีกว่าปะ วันนี้คลายล็อกดาวน์แล้วค่ะ พี่แพรวน้องพราวออกมากินขนมนอกบ้านนะคะ นี่เมนูเครปเย็นอยู่นี่ค่ะ เอาอันไหนดีคะ
อันนี้สตรอเบอรี่นูเทลล่า
และอีกอันไมโล banana
ไมโล banana
cherry blossom
เชอร์รี่บลอสซัม
มัทฉะสตรอเบอรี่บราวนี่เอาอันไหนลูกชอบกินอะไร เอาอันนี้ค่ะพี่ ใช่ค่ะ สั่งน้ำอะไรเพิ่มดีคะ
เอาเปรี้ยวๆไหมหรือจะเอาเปรี้ยวๆไหมอันนั้นเป็นชานะ
กำลังเลือกกันอยู่เลยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรดี
ชาเขียวสตรอเบอรี่
โอเคค่ะ สั่งเลยค่ะ เอาน้ำอันนี้ค่ะ
เอา ชาเขียวสตรอเบอรี่ครับ
ป่ะลูกเราไปนั่งรอตรงนู้นกันป่ะ พี่แพรน้องพาวมานั่งรอ อ้าว นั่งนี่มาลูกมา วันนี้พี่แพรวน้องพาวมาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยวเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
เดอะมอลล์บางกะปิแล้วตอนนี้นั่งรอทำอะไรอยู่คะ
นั่งรอค่ะ
นั่งรอเครปเย็นอยู่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ที่ร้านมองลงไปก็จะเห็นลานโปรโมชั่นนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ นี่มีน้ำตกด้วยนะคะ อะไรนะคะ
ตอนมาไม่มีรถจะจอดเลย
ตอนมาไม่มีรถจะจอดหรือตอนมาไม่มีที่จอดรถคะ เอาดีๆ
ไม่มีที่จะจอดรถเลย
โอ้ที่จอดรถเต็มมีแต่คนมาห้างใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรารออะไรกันอยู่คะ รอเครปเย็นนะคะ น้ำมาแล้วค่ะ อ้าวใครจะกินน้ำ เขย่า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 เอาหกไม่ใช่
พี่หนูต้องเขย่าแบบนี้
โอเค เดี๋ยวให้ป๊าป๊าอ่ะป๊าป๊า
หา
เจาะน้ำให้ลูกหน่อยค่ะ
เย็นมากเลย
ไหนไหนโดนแก้มดิเย็นไหม เอาแก้วโดนแก้มดิ อุ้ย อีกหน่อยดิ
หนูชอบของเย็น
อุ้ย
ชาอันนี้เป็นชาเขียวสตรอเบอรี่นะคะ รส
อันนี้เป็นอะไรคะ
ชาเขียวสตรอเบอรี่
ชาเขียวสตรอเบอรี่ค่ะลองดูดดิ
ลองสิลองสิ
เป็นไงคะ
เปรี้ยวไหม
หวาน
หวาน
จริงเหรอไหนมาชิมนี้มันหวานจริงเหรอ
อีกที
ขอผม
เอาอีกแล้วเดี๋ยวหวานเดี๋ยวขมงงเลยรสชาติไหน
เป็นไง บอกไม่ถูกเหรอ
ป๊า ป๊าชิมดีว่ามันรสชาติไหนกันแน่เดี๋ยวให้ป๊าป๊าชิมนะคะ
หรือว่ามันยังไม่ได้คนมา
โอ้เขย่าแล้ว
โอ้ยอร่อยแบบสตรอเบอรี่อ่อนๆแล้วก็กลิ่นชานิดๆเห็นไหมอร่อย เออมีเม็ดสตรอเบอรี่ด้วยนะอ่ะ ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม อ่า
น้องทำหน้างงๆไหนแม่ชิมมั่งดิ
อร่อยอ่อนๆรสนี้
นี่เลยค่ะเคปเย็นสตรอเบอรี่นูเทลล่ามาแล้วค่ะ
โอ้
โอ้ยน่ากินมากเลย โอ้เคปเย็นน่ากินมากเลยนะคะอันนี้ราคาเคปเย็น159 บาทนะคะ
เอาสิเอาสิกินเลย
โหแบ่งกันกินอร่อยเลยนะคะ โอ้ป๊าป๊าจะตัดเคปให้พี่แพรวน้องพาวแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยใหญ่ไปเปล่าวะป๊า <laughs> โอ้ยพี่แพรวตักกินเองรสชาติเป็นไง
อ่ะ
เนื้อใช่ว่า
อ้าวเริ่มกินแล้วค่ะ
เอาเข้าไปไหนปาดนูเทลล่าหน่อยสิ
นี่คือการกินเคปเย็นครั้งแรกของพี่แพรวน้องพาวนะคะ
ป๋าลองมั่ง
ปลานี้อร่อย
อร่อยไหมคะป๊าป๊า
อร่อย อร่อย
ตักให้พี่แพรวมั้งดิ
พี่แพรเขาตักเองได้
พี่แพรวเขาตักแป้งไม่เป็นนะดิ
อ๋อตักแป้งนี่ไง
โอ้ย
อ่าตักเออ
โอ้โห ตักไอติมด้วยพี่แพรว
จริงเหรอ
วิปครีมกับสตรอเบอรี่ อ่าแม่นี่
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
อ่า มีนูเทลล่า เดี๋ยวตัดให้ด้วย
เด็กๆกำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
นี่ตัดด้วย
ใหญ่ๆเลยกดลงไปเลยโอ้ อันนี้ไอติมรสอะไรคะ
วานิลาค่ะ
วานิลาค่ะราดด้วยสตรอเบอรี
ราดสตรอเบอรี่ค่ะ
่ โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
ต้องแบบ
อันนี้อร่อย
อันนี้เหมือนคุกกี้เลย อ่า
โอ้ป๊าป๊าม้วนเคปแล้วนะ
อ่าช้อนสอดเข้าไปตักเลย อ่า เต็มคำไปเล
โอ้โหปากพี่แพรวใหญ่มาก
ย <laughs> น้องเอาด้วยไหม
อ่ะให้ป๊าป๊าม้วน
เมื่อกี้นวลไปให้รอบนึงแล้วไม่ใช่ ใช่ไหม นี่
ป๊าทำการม้วนเครปแล้วนะคะ
ม้วน อ่ะ เอาเลย เอาเลย อร่อยไหมใช่
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เครปเย็นหนึ่งจานของเราพี่แพรวน้องพาวกินไม่หยุดเลยนะคะ หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย